เกิดอะไรขึ้น แฮชแท็กร้อนป้องสี่สาว BLACKPINK หลังโดนเหยียด ต้องบอกเลยว่าทั้งสี่สาว BLACKPINK เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปจากประเทศเกาหลีใต้ที่โด่งดังระดับโลกเลยล่ะค่ะ อยู่ภายใต้สังกัดค่าย วาย จี Entertainment ประกอบด้วยสมาชิกจำนวน สี่ คนคือ จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันสิบหก BLACKPINK เป็นกลุ่มศิลปินหญิงชาวเกาหลีที่ทำอันดับสูงสุดบนชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย โดยขึ้นสูงสุดอันดับที่ สิบสาม ด้วยซิงเกิล Ice Cream อัลบั้มแรก The Album สองพันยี่สิบ เปิดตัวที่อันดับ สอง บนชาร์ต Billboard สองร้อย เป็นอัลบั้มแรกของเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้ที่ขายได้มากกว่า หนึ่ง ล้านชุด วงยังเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีวงแรกที่ขึ้นอันดับสูงสุดบนชาร์ต Billboard ประเภทศิลปินหน้าใหม่และมีซิงเกิลอันดับหนึ่งของชาร์ต Billboard World Digital Song ถึง เจ็ด เพลง ล่าสุดในอินสตาแกรมโลกโซเชียลอย่าง ทวิตเตอร์ บลิงค์ ชื่อแฟนคลับได้ออกมาทวีตข้อความพร้อมทั้งติดแฮชแท็ก แฮชแท็ก บีแฟร์ ทู BLACKPINK ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ประเทศไทยอันดับ สาม โดยในแฮชแท็กดังกล่าวได้มีหลายคนแสดงความคิดเห็นว่าทั้งจีซู เจนนี่ โรเซ่ ควรถูกได้รับการปฏิบัติจากค่ายอย่างเท่าเทียมกัน ไม่สมควรมีใครถูกเหยียด เห็นด้วยเลย ควรใช้แฮชแท็ก บีแฟร์ ทู BLACKPINK อันนี้ค่ะ เพราะทุกคนไม่ควรโดนกด ไม่ควรโดนเหยียด ลิซ่า เจนนี่ โรเซ่ จีซู ถูกคนเอเชียเหยียดเหมือนกัน ถ้าโกรธและอยากเรียกร้องให้มาแท็กนี่ค่ะ ลิซ่าก็เป็นค่ะ พวกคุณจะด่าอะไร กับคนที่เหยียดสี่คนก็เชิญ แท็กนี่ แฮชแท็ก บีแฟร์ ทู BLACKPINK ผู้หญิงสี่คนที่มาตามหาความฝันทำทุกอย่างเพื่อมอบความรักความสุขให้กับแฟนคลับ ทำไมเขาถึงต้องมาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้ตลอดด้วย โดนด่าโดนว่าโดนเหยียด โดนเฟคนิวส์ โดนมาแล้วทุกรูปแบบ แต่ค่ายก็ยังนิ่งเฉยไม่ออกมาปกป้องเลยแม้แต่นิดเดียว กอบโกยเอาแต่ผลประโยชน์ ประโยชน์แต่ไม่เคยดูแล แฮชแท็ก บีแฟร์ ทู BLACKPINK แฮชแท็ก แยกสามคนอันนั้นลิซ่าไม่ใช่หรอคะ ลิซ่าไม่ได้โดนกดโดนด่าเลยหรอ แฮชแท็ก บีแฟร์ ทู BLACKPINK